พูดจาภาษาไทย
จุกช่องล้อมวง
อะไรเหรอคะพี่ทิน
อ๋อพี่ไม่เข้าใจสำนวนจุกช่องล้อมวงที่เขาเขียนไว้ในหนังสือเนี่ย พอรู้ไหมว่าแปลว่าอะไร
รู้สิคะ ก็คำว่าจุกช่องล้อมวงเป็นสำนวนเก่าค่ะ ประกอบไปด้วยคำว่าจุกช่อง แล้วก็คำว่าล้อมวง เป็นคำที่ใช้เฉพาะพระเจ้าแผ่นดินค่ะ อย่างเช่น ในเวลาที่เสด็จประพาสมีเหตุการณ์ไม่ปกติ หรือว่ามีการจราจรวุ่นวาย ก็จะมีการจุกช่องล้อมวง เพื่อถวายการอารักขาพระเจ้าแผ่นดิน และพระบรมวงศานุวงศ์ให้ปลอดภัย จุกช่องก็คือจัดผู้รักษาการตามช่องทางต่างๆ ที่เป็นถนนเป็นตรอกเป็นซอย ส่วนล้อมวงก็คือจัดผู้อารักขาล้อมที่ประทับเอาไว้เป็นชั้นๆ ปัจจุบันนี้นะคะ จุกช่องล้อมวงใช้เป็นสำนวน หมายความว่าอารักขาคุ้มกันอย่างหนาแน่นค่ะ เข้าใจหรือยังคะพี่ทิน
เข้าใจอย่างถ่องแท้เลยครับ ตัวอย่างที่น้องบอกมาก็คล้ายกับที่พี่อ่านอยู่ตอนนี้เลย เขาเขียนไว้ว่า รัฐมนตรีคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งเวลาไปไหนมาไหน ต้องจุกช่องล้อมวงกันมากมาย หมายความว่าเวลาไปไหนมาไหน จะมีการคุ้มกันรัฐมนตรีคนนี้อย่างหนาแน่นใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
พูดจาภาษาไทย